สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวดุษาร์กร กำจร กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ห้องที่สี่ เลขที่สิบเก้า วันนี้จะมาบรรยายความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียน ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ได้ศึกษาอยู่ในโรงเรียนรัษฎา ฉันมีความรู้สึกผูกพันกับโรงเรียน คณะครูและเพื่อนๆ ฉันสอบได้ห้องเรียนที่สี่ เพื่อนๆในห้องเรียนของฉันน่ารักและคอยช่วยเหลือกันทุกๆเรื่อง ส่วนบรรยากาศในโรงเรียนทำให้จิตใจของฉันร่มรื่น เพราะเต็มไปด้วยความร่มเย็นจากต้นไม้ อีกทั้งยังมีคำสั่งสอนของคุณครูที่คอยอบรม ด้วยความรักและความห่วงใยที่มีต่อลูกศิษย์ อีกทั้งคุณครูยังคอยเป็นที่ปรึกษา คอยชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องให้กับเรา ถึงแม้เราจะพลาดทำอะไรผิดไปบ้าง คุณครูก็ไม่เคยที่จะซ้ำเติม แต่กลับคอยชี้แนวทางถูกต้องให้กับเรา และยังสอนให้จำสิ่งที่พลาดนั้นเป็นบทเรียน คุณครูทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา คอยผลักดันให้เราประสบความสำเร็จ อยากให้เราเป็นคนดี คนเก่งของสังคม และยังคอยเป็นกำลังใจให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีมิตรภาพดีๆจากเพื่อนๆที่ร่วมสถาบันกัน ฉันมีเพื่อนสนิทอยู่เจ็ดคน ชื่อกัญญารัตน์ กันรวี ดารารัตน์ ธัญลักษณ์ นรินทร์ ปัญญากร มันทำให้ชีวิตในวัยเรียนของฉันที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ มีความสุขและรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เราอยู่ร่วมกันเหมือนครอบครัว ขอบคุณค่ะ